ท่านใดยังไม่ได้ขอเข้ากลุ่ม เอฟ ซี ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยเข้ามากันได้เลยนะครับ สาระความรู้และความบันเทิงมากมาย ลัคนาราศีมังกรนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กรกฎาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวมังกร นะครับ จะต้องทำอะไรแบบเร่งๆรีบๆ โดยเฉพาะในเรื่องของงานหรือความรับผิดชอบที่อยู่ตรงหน้านะครับ วันจันทร์จะเป็นวันที่มีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดใจสักนิดหนึ่งนะครับ ก็อดทนนะครับ มีอะไรก็พยายามปล่อยวางอย่าเอาเข้ามาทำให้ตัวเองหงุดหงิดนะครับ วันอังคารและวันพุธนะครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น งานที่ต้องรับผิดชอบอยู่อาจจะต้องทำแบบเร่งๆรีบๆนะครับ ในวันอังคารและวันพุธ วันพฤหัสนะครับ เป็นวันที่ชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสจะได้เงินพิเศษจากอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือถ้าเกิดจะมีการเจรจาใดๆในเรื่องของการเงินก็มักจะได้รับความสำเร็จดีนะครับ พอมาถึงวันศุกร์นะวันศุกร์นี่แหละครับ ชาวมังกรจะมีเรื่องจุกจิกเรื่องหงุดหงิด นะครับ แล้วก็ระมัดระวังความหงุดหงิดในเรื่องของการเงิน อย่าไปพลั้งไปพลาดให้ใครหยิบยืมเงินนะครับ จะเกิดความเสียหาย ใครที่มาขอหยิบขอยืมนะครับ ยืมไปแล้วสุดท้ายกลายเป็นศัตรูกันนะครับ ระมัดระวังนะครับ ซินแสหมิงติงไว้ก่อน หรือจะมือลั่นไปช้อปปิ้งอะไรสักอย่างหนึ่งออนลงออนไลน์นะดูให้ดีนะครับ อาจจะได้ของไม่ถูกใจหรือได้ของที่ไม่เป็นอย่างที่คุณต้องการก็ได้ ฉะนั้นก็ต้องดูให้รอบคอบสักนิดหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ดีครับในสัปดาห์หน้านี้มีดาวที่เล็งลัคนาราศีมังกรอยู่ถึงสามดวง ไม่ว่าจะเป็นดาวอังคาร ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาจักรดาวอังคารเป็นนิจนะครับ องศาอ่อนกำลังและดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นนะครับ ใครได้คุยด้วยก็มีความรู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นมิตรไมตรีกับเรา มีความรู้สึกอยากจะสานต่อความสัมพันธ์กับเรา แต่โดยนิสัยของชาวลัคนามังกรเองนั้น รักคนยากนะครับ คบใครก็จะดูต้องดูให้ละเอียดทีเดียว สำหรับชาวลัคนามังกรที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้ว ซินแสหมิงบอกไว้ก่อนว่าในสัปดาห์หน้านี้เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่สัมพันธภาพในเรื่องของความรักไม่ดีนะครับ ดูเหมือนจะห่างเหิน ดูเหมือนกับจะไม่ค่อยมีความสุขกับเรื่องความรักเท่าที่ควร หรืออาจจะเป็นคุณหรือคนรักของคุณนั้นเริ่มที่จะหมดไฟเริ่มที่จะมีมีความรู้สึกอืดๆเหนื่อยๆนะครับในการที่จะมีสัมพันธ์ต่อกันในการที่จะพูดคุยกันนะครับนี่แหละครับเหตุผลของดาวศุกร์ที่ไปเล็งกับดาวเสาร์ดาวศุกร์ก็เป็นพินทุบาทศุกร์กับเสาร์ก็เป็นคู่เส้นศัตรูกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ดาวอังคารก็ยังเล็งไปยังยังเรือนลัคนาราศีมังกรอีกดาวอังคารไปอยู่ในเรือนคู่ครอง นะครับทำให้มีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดนะครับหรือมีความรู้สึกไม่ค่อย happy ท้อๆกับความรักที่มีอยู่นะครับสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้ว ส่วนคนที่ยังโสดนั้นสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับดูเหมือนกับว่า นะครับคุณไปชอบใครหรือใครมาชอบคุณเลยก็แล้วแต่มันมีเรื่องโกหกกันนะครับหรือมีเรื่องไม่จริงเช่นเขามีแฟนอยู่และเขาบอกเราว่าเขาไม่มี หรือเขาคุยกับอีกคนนึงอยู่แต่เขามาบอกเราว่าเขาโสดหรือเขาไม่ได้คุยอ่านะครับไปดูให้ดีครับชาวมังกร พลาดพลั้งไปนะครับอาจจะเสียรู้คนโกหกเราอ่ะเออแต่เราเหมือนกับว่าเราก็เออไม่ค่อยแน่ใจเนี่ยซินแสหมิง confirm ให้ว่าดาวที่เดินแบบเนี้ยส่งผลไม่ค่อยดีกับความรักเท่าที่ควรสำหรับชาวลัคนามังกรขอให้ชาวลัคนามังกรทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล ต้องการขายบ้านคอนโดหรือปล่อยเช่า รีวิวบ้านและคอนโดลงช่อง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย รีวิวบ้านคอนโดตามหลักฮวงจุ้ยให้บ้านและคอนโดของคุณถึงกลุ่มเป้าหมายได้ชัดเจนขึ้นจะขายจะเช่าก็ง่ายขึ้น ให้คุณคุยกันเองกับผู้ซื้อผู้เช่าโดยตรงสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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 